สวัสดีครับ ผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดู การลอกผักตบชวาหรือว่าวัชพืชครับ โดยใช้รถตักหน้าขุดหลัง JCB แล้วก็ เป็น เรือครับนะ เรือที่คล้ายๆสร้างเหมือนเรือรถขุดหรือว่ารถตักนะครับ ใช้ตัก วัชพืชครับพี่น้อง ตรงนี้เป็น ผักตบชวาแล้วก็กระชูดพี่น้องนี่ครับเยอะมากเลย จะต้องเอาออกให้หมด เพื่อจะได้ ไม่ตื้นเขินสิ่งที่น่าสนใจครับนี่ โอ้แกสร้างเองนี่ เดี๋ยวดูก่อนรู้สึกผมจะเคยรีวิวนะคราวก่อน ใช้เครื่องเบนซินนะครับน่าจะเครื่อง Honda สูบเดียว เดี๋ยวขยายให้ดูพี่น้องนะครับ ใช้แรงปั่น ตักแล้วเนี่ยตักครับตัก ที่จริงถ้าได้มุมยาวนี่จะ แจ่มมากเลย JCB ก็อยู่ครับ อยู่ข้างๆ ค่อยๆตักนะครับ โอ้น่าจะได้ปลาด้วยน้องได้ปลาได้พวกแมงดาหรือว่าปลาไหลเกาะมาด้วย นี่ครับ แห่เรือตักผักตบชวา ยืนอยู่ริมฝั่ง คอยจ้วงอย่างเดียวครับ JCB 3C X BCO โอ้อะไร อ่านว่าอะไรน้องรุ่นอะไรนะแต่ว่าเป็น JCB นะ JCB ก็ถือว่าโด่งดังเรื่องตักหน้าขุดหลังครับเนี่ย เอาเรือครับเรือ ใช้กันปั่นกันนะปั่นเหมือน ล้อรถไถพี่น้อง นะครับ เหมือนใบพัด โอ้ใช้ระบบไฮดรอลิกเหมือนกัน คอยดูว่าแกจะแทงได้เยอะไหม รีวิวให้พี่น้องได้ชมกันครับ นี่เป็นชุด ตักผักตบชวา หรือว่าวัชพืชเยอะมากครับ เอ๊ะหายไปไหนนี่ อีกคันหนึ่ง สงสัยได้ปลาไหลพี่น้อง เดี๋ยวผมจะลงมาในบ่อหน่อย โอ้ช่วงนี้ก็ เดี๋ยวดูกันใกล้ๆครับ แกไปหาปลาน่าจะได้ปลาไหล หรือปลาช่อนติดไปด้วยครับเนี่ย เดี๋ยวดูครับดูว่าเยอะไหม พี่น้องเอ้ยหลายโพด นี่ครับ เอ๊ะ เราจะได้มุมยาวนี่ดึงกระจายแล้วครับ18 เมตรเนี่ย เอาปั่นมาแล้วครับ ดันมา นี่ก็ตักขึ้น เดี๋ยวก็ประหยัดดีครับอย่างนี้ ไม่ต้องเปลืองอะไรมากมาย โอ้ใช้เลดเลยครับเนี่ยในการปากของเขา แรงที่จะขับเคลื่อนก็คือ ใช้มอเตอร์ไฮดรอลิกนะครับ ขับมอเตอร์ เครื่องสูบเดียวก็มีหน้าที่ปั่นนะครับ ปั่นระบบปั๊มไฮดรอลิก โอ้แกยืนอยู่ขอบเลยนะ เดี๋ยวผมลงไปใกล้ๆก่อน มันลงไปไม่ได้ติดน้ำพี่น้อง โอ้ทีมงานเขามีอยู่4 คน โอ้กระชูดครับเยอะมากเลยกระเฉดหรือกระชูดเนี่ยน่าจะกระชูดครับ ถ้ากระเฉดน้ำเนี่ยกินได้ แรงยกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เพราะว่ามันอยู่ในน้ำครับ อ่ะปั่นไป <laughs> ตักก็ตักไปครับ ก็ดีพี่น้อง จิตอาสารวมด้วยช่วยกัน ได้ ทำให้ อ่างเก็บน้ำนั้นสะอาดสะอ้านดีครับไม่ตื้นเขิน โอ้ JCB ก็จ้วงเอาจ้วงเอาแล้วครับ ดันขึ้นมา นี่เป็นเรือครับเรือตักวัชพืชที่สร้างขึ้นเอง โอ้ ผมชอบไอเดียของเขา คล้ายๆที่เรานั่งเป็ดนะครับ ในสวนน้ำนะ จริงเรือนี่ก็ทำดีๆก็นั่งเที่ยวได้ครับในน้ำ นี่จ้วงอย่างเดียวครับ กับ JCB อ้าวอีกลำน้องอีกลำเอาเรียกเป็นลำแล้วกัน นะครับขับเคลื่อนด้วยแรงปั่น ของพลังงานไฮดรอลิก ที่แกตักได้เยอะไหมเนี่ย ผักตบนะเกิดเร็วครับ โอ้ เดี๋ยวดูครับ JCB ดึงนะ ดึงเยอะไม่ได้เดี๋ยวไหลลงบ่อพี่น้อง โอ้วัชพืชเยอะมาก เผลอแป๊บเดียวดิเต็มแล้วครับ โอ้นั่นตักมาแล้วได้มาแล้วพี่น้องได้มาแล้ว โอ้นี่แกดึงครับ ปั่นมา <laughs> ก็ได้ทีละ นี่ก็ดึงครับดึง โอ้มีโหลดเงินนะครับเพราะว่า วัชพืชเยอะมาก ก็ดูเอาน้องดูเอา ที่จริงออกแบบ ดูน่าจะไม่ยากเท่าไหร่นะ ใช้งบเป็นแสนเหมือนกัน ไอตัวเรือปั่นนะครับ เขามีล้อหลังด้วย แพ็คคู่ครับไอเดียดี โอ้วันหนึ่งก็ได้เยอะนะ ต้องไปตัก ไกลๆนะครับเอ๊ะมันจะมีฟั่มไหมนี่ โอ้เครื่อง Honda สูบเดียวไม่แน่ใจกี่แรงนี่ น่าจะไม่ต่ำกว่า15 แรงเลยพี่น้อง ไม่ได้สอบถามทีมงานช่าง เอา ถ้าจ้วงเยอะมันก็จะหงายหลังครับ ให้ดูวิธีขับเหมือนกับขับเครนสักอย่างนะตัว control นี่ นะครับเครนหรือว่าเหมือนขับ รถมอเตอร์เกรดเดอร์ครับ ก็จะได้ไม่เยอะนะ ประมาณ 100 โล 50 โลครับเอ้าตะแคงตะแคง อ๋อคือเอาไปทิ้งฝั่งครับ บางทีก็ติดต้องติด รากมันเยอะครับผักตบชวา โอ้ ขึ้นไหม ดึงครับดึงมา ตะแคงครับตะแคงอยู่ ที่ทำงานเร็วก็จะมี JCB ครับนะ ที่ค่อนข้างจะ ดึงได้เร็วมาก ส่วนเรือ ตักก็จะได้เรื่อยๆครับ ไม่ได้ครับถอยหลังเลยลูกพี่ อ๋อ นี่ครับแกจะตัดนะตัดตรงนี้ครับเพื่อจะดึงให้ได้ ตัดเป็น หย่อมๆไป อ้าว เดี๋ยวต้องดึงกันหน่อยครับ <laughs> เขาก็สนุกสนานคนขับ อารมณ์ดีครับ เย็นสบาย โอ้ JCB นี่อยู่ท่าเดียวเลยครับท่าเดียวเลย ฝั่งนู้นเสร็จแล้วพี่น้องครับโล่งเลย แต่ยังเหลือเยอะเลยอีกซีกหนึ่งครับ โอ้ตรงนี้นี่เป็นอาทิตย์แล้วนี่ว่าจะเสร็จ อ้าว มือใหม่วะ ก็ตักไม่ได้ครับ ขันนนก็ได้ทีละนิด สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์นะครับ ไอเดียเกี่ยวกับการกำจัดวัชพืช เรือตักวัชพืชนะครับ แล้วก็ JCB ตักหน้าขุดหลัง เอาบุกไหมลูกพี่ มันเยอะครับรากมันเยอะ เอานิดเดียว อ๋อ ไอ้ที่ข้างหลังเขาถ่วงน้ำหนักครับ ล้อรถเนี่ยถ่วงน้ำหนัก เพื่อเวลาเราตักขึ้นมันจะไม่กระดกบั้นท้ายครับ ใช้รถไถดึงน่าจะดีกว่าเนี่ย แต่ก็ได้พี่น้องไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ วันหนึ่งก็ได้หลายตันอยู่ครับ 14 นาทีเดี๋ยวจะเบื่อกันครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ